หน่วยการเรียนรู้ อาชีพในฝัน
สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ คุณครูชื่อนางสาวเจนจิราขุนทองค่ะ ครูเอื้อมค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสี่ค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆในสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องอาชีพในฝันนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าสัปดาห์นี้นะคะ อาชีพในฝันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพอะไรบ้างนะคะ เป็นอาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝันอยากจะเป็นหรือเปล่านะคะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ ตามเพื่อนมาเลยค่ะ
เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของชื่ออาชีพค่ะ อาชีพที่เด็กๆรู้จักนะคะ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น คุณหมอ คุณครู ตำรวจ ทหาร นางพยาบาล ชาวนา พ่อครัวหรือแม่ครัวค่ะ หน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพ หน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพมีความแตกต่างกัน แต่ละอาชีพมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น อาชีพครูนะคะ มีหน้าที่สอนหนังสือค่ะ ให้ความรู้นะคะ อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเติบโตเป็นคนดีค่ะ ทหารค่ะ ปกป้องชายแดนของประเทศนะคะ ดำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ คุณหมอและนางพยาบาล มีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วย ชาวนานะคะ มีหน้าที่ปลูกข้าวค่ะ ทำนา ชาวนาเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาตินะคะ ถ้าไม่มีชาวนา เราก็จะไม่มีข้าวรับประทานค่ะ ตำรวจค่ะ มีหน้าที่ดูแล รักษาความสงบในบ้านเมืองค่ะ พ่อครัว แม่ครัว หรือเชฟนะคะ มีหน้าที่ในการประกอบอาหารให้เราได้รับประทานค่ะ สถานที่ใช้ปฏิบัติงาน สถานที่แรกนะคะคือโรงเรียนค่ะ เป็นที่ปฏิบัติงานของครู โรงพยาบาล เป็นที่ปฏิบัติงานของคุณหมอและนางพยาบาล สถานีตำรวจ เป็นที่ปฏิบัติงานของตำรวจ ทุ่งนานะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของชาวนาค่ะ กองพันทหารนะคะ เป็นที่ปฏิบัติงานของทหารค่ะ ห้องครัวหรือร้านอาหารนะคะ เป็นที่ปฏิบัติงานของเชฟ พ่อครัวหรือแม่ครัวค่ะ เครื่องมือที่ใช้ประกอบอาชีพ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของแต่ละอาชีพนั้นนะคะ มีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่นอาชีพครูนะคะ มีกระดาน มีปากกาไว้บอร์ด และมีคอมพิวเตอร์ค่ะ ไว้ใช้ในการทำงานค่ะ อาชีพคุณหมอนะคะ มีหูฟัง และเข็มฉีดยาค่ะ ไว้ใช้ในการทำงานค่ะ อาชีพตำรวจมีเครื่องมือ กุญแจมือ ปืน วิทยุสื่อสาร และนกหวีดค่ะ นางพยาบาลมีเครื่องมือเป็นยาและเข็มฉีดยา ทหารมีเครื่องมือเป็นปืน ชาวนามีเครื่องมือเป็นเคียวเกี่ยวข้าว พ่อครัวมีเครื่องมือเป็นตะหลิว กระทะ ทุกอาชีพมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนะคะ คนที่จะประกอบอาชีพได้ ต้องมีความศรัทธาและมีความรักในอาชีพของตนค่ะ เราควรชื่นชมและให้กำลังใจในทุกๆอาชีพด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้รับความรู้นะคะ ได้รู้จักอาชีพนะคะ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อยู่บ้านนะคะ เด็กๆ ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำใบงานนะคะ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆ จะได้เป็นคนที่มีทักษะที่ดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องที่จะมาฝากเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ